เจ้าของร้านที่เขาทำตรงนี้ขายอยู่นะเขาบอกว่าขายได้วันหนึ่งเนี่ยห้าร้อยไม้เลยนะคะ มันแบบยุ่นๆเนาะตัวเห็ดเข็มทองมันจะเด้งๆนะคะแล้วก็พอกินกับไข่ที่แบบมันก็เด้งๆนุ่มๆเหมือนกันอ่ะเอ้ยมันเข้ากันมากเลยนะมันเป็นความใส่ใจเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันจะทำให้ลูกค้าที่กินเนี่ยติดใจในรสชาติของเราอันนี้ถือเป็นเคล็ดลับเลยนะคะที่ทำให้แตกต่างจากร้านอื่นนะ
อือฮึ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำชะอมไข่เสียบไม้ค่ะ แล้วก็จะสอนให้ทำน้ำพริกกะปิเอาไว้ทานคู่กันด้วยนะคะซึ่งเจ้าที่เขาทำขายอยู่เนี่ยวันหนึ่งขายได้หลายร้อยไม้เลยนะคะเขาบอกว่าบางวันได้ถึงห้าร้อยไม้เลยล่ะที่สำคัญทุนต่ำกำไรงามแล้วก็ยังเป็นไอเดียที่แตกต่างจากคนอื่นยังไม่ค่อยมีคนทำขายด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครยังนึกไม่ออกว่าจะขายอะไรดีก็ดูให้จบอย่ากดข้ามนะคะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของตัวน้ำพริกกะปินะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของไข่และผักนะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนผสมของตัวน้ำพริกกะปิกันก่อนเลยครับ กะปิอย่างดีครับ วันนี้เราใช้เป็นกะปิกุ้งนะครับ เอาอย่างดีเลยครับ แบบไม่มีกลิ่นนะครับ กระเทียม พริกขี้หนูสวน น้ำตาลมะพร้าว มะเขือพวง มะนาว สำหรับตัวไข่นะครับ วัตถุดิบหลักๆเลยครับ ขาดไม่ได้เลย ไข่ไก่ครับ ผงปรุงรส ชะอมครับเห็ดเข็มทอง ก่อนอื่นเราจะมาหั่นผักกันก่อนเลยนะครับ สำหรับตัวเห็ดเข็มทองนะครับ เราจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆได้เลยนะครับ ตัดตรงขั้วตรงนี้ออกนะครับ ที่เป็นรากๆตรงนี้ครับ ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ และเราก็จะหั่นเห็ดเข็มทองครับ ให้เล็กนิดนึงนะครับ เราจะหั่นให้ความยาวประมาณนี้พอนะครับ และเราก็หั่นเห็ดเข็มทองให้หมดได้เลยนะครับ สำหรับตัวชะอมนะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าด้านบนเนี่ยครับมันยังเป็นยอดอ่อนอยู่นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้สามารถทานได้ทั้งยอดเลยนะครับ เราก็จะเด็ดยอดชะอมออกก่อนครับ หั่นให้เล็กนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราหั่นไปแล้วนะครับ จะเป็นก้านแข็งนะครับ เราก็ค่อยเด็ดลงมาครับ หรือถ้าเกิดคุณนักเรียนมันยังไม่อยากหั่นนะครับ หักก้านมาตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็รูดออกมาได้เลยครับ นี่ครับ ตรงนี้ทานได้ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็เด็ดอย่างนี้ได้เลยครับ และสำหรับอัตราส่วนนะครับ ว่าเราใช้อะไรเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ส่วนถ้าเกิดคุณนักเรียนคนไหนอยากรู้ว่าเชฟใช้เครื่องปรุงยี่ห้ออะไรบ้าง ก็สามารถตามไปสอบถามได้ในกลุ่มลับของเชฟแว่นได้เลยนะครับ พอเราเตรียมผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาโขลกน้ำพริกกะปิกันครับเราจะนำกะปิที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในครกก่อนได้เลยนะครับ โขลกกะปิจนมันเหนียวเหนียวหนืดๆเลยนะครับ จะทำให้ตัวกะปิของเรานะครับ มีเนื้อเนียนมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ต่อไปให้เราใส่ตัวกระเทียมลงไปครับ โขลกกระเทียมกับกะปิให้ละเอียดได้เลยนะครับ พอเราโขลกกระเทียมกับกะปิจนเข้ากันดีแล้วนะครับ ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะใส่ตัวน้ำตาลมะพร้าวลงไปครับ โขลกให้เข้ากันเลยนะครับ พอน้ำตาลมะพร้าวเริ่มละลายกับกะปิเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะใส่พริกขี้หนูสวนตามลงไปครับ สำหรับตัวพริกขี้หนูสวนนะครับ เราจะโขลกแค่พอหยาบๆพอนะครับ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะครับ เอาแค่พริกขี้หนูสวนของเราหยาบๆประมาณนี้พอนะครับ มะเขือพวงครับ แล้วก็โขลกให้พอหยาบๆเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสชาติตัดความเค็มความหวานของน้ำพริกกะปิของเรานะครับมะนาวครับเราจะคั้นน้ำมะนาวลงไปอย่างนี้ได้เลยครับ มาถึงขั้นตอนนี้เราก็สามารถปรุงรสชาติตามที่เราต้องการได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามันยังไม่เผ็ดนะครับเราสามารถโขลกพริกใส่ลงไปเพิ่มได้ครับหรือว่าถ้าเกิดว่ามันยังไม่หวานนะครับเราก็สามารถเติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปได้ครับอันนี้เราจะทำออกมาเป็นรสชาติแบบกลางๆนะครับพอเราได้รสชาติของน้ำพริกกะปิตามที่เราต้องการแล้วนะครับทีนี้เราก็จะนำไปเทใส่ถ้วยพักไว้ก่อนครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวน้ำพริกกะปิของเราครับและทีนี้เรามาเตรียมไข่กันเลยนะครับเราจะตอกไข่ใส่ลงไปในชามนะครับ ถ้าเกิดคุณนักเรียนทำขายเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้เป็นไข่แบบถุงดีกว่าครับเพราะว่าต้นทุนไข่แบบถุงนี่มันจะถูกกว่าไข่แบบแผงนะครับ ผงปรุงรสลงไปครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะตีไข่ให้เข้ากันครับ พอตีไข่เข้ากันแล้วนะครับทีนี้เราก็จะใส่ผักที่เราเตรียมไว้ครับเห็ดเข็มทองครับใส่ลงไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันครับ วิธีการเก็บพักไข่ก่อนที่เราจะนำไปทำนะครับเราจะเก็บไว้ในถังน้ำแข็งนะครับใส่ลงไปทั้งอย่างนี้ได้เลยครับพยายามอย่าให้น้ำแข็งเข้ามาข้างในนะครับเพื่อเป็นการคงอุณหภูมิไข่และก็ผักไว้นะครับและป้องกันไม่ให้ไข่เสียด้วยนะครับและเราก็จะเตรียมไข่เซตต่อไปได้เลยครับเหมือนเดิมนะครับเราจะตอกไข่ใส่ถ้วยครับ พอเตรียมไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรสครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันก่อนนะครับ ใส่ชะอมลงไปได้เลยนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ พอคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะนำไปพักไว้ก่อนครับแล้วทีนี้เราก็จะมาทอดไข่กันเลยนะครับเราจะใช้เป็นไฟกลางครับสำหรับตัวน้ำมันนะครับเราแนะนำว่าให้ใส่ขวดหยอดอย่างนี้ดีกว่าครับประหยัดเวลาในการหยอดลงด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดเราใช้เป็นขวดธรรมดาเนี่ยครับกว่าเราจะหยอดเต็มนะครับมันก็ต้องเสียเวลาตักด้วยใช่ไหมครับหรือไม่ถ้าเกิดบางทีเนี่ยเราตักมาแล้วรีบๆอยู่เนี่ยบางทีมันอาจจะล้นเกินไปได้นะครับพอเราหยอดน้ำมันลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นเบอร์สิบนะครับวางลงไปตามร่องได้เลยครับไม้นี่เราต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะครับเสร็จแล้วก็นำมาผึ่งไว้ให้แห้งให้สะเด็ดน้ำนะครับเราจะเริ่มที่ไข่ชะอมครับตักมาแล้วก็หยอดใส่หลุมได้เลยนะครับ เราจะตักใส่หลุมอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับพอเราหยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพอไข่เริ่มสุกแล้วนะครับเราจะใช้มีดครับค่อยๆตัดนะครับตัดตัวไข่กับชะอมครับตรงร่องตรงกลางนะครับ พอเราตัดไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะพลิกกลับด้านนะครับ แล้วก็โปะลงไปครับค่อยๆระวังนะครับเราต้องแน่ใจด้วยนะครับว่าไข่ของเราสุกแล้วครับเดี๋ยวมันจะเละได้นะครับ เราก็ทอดไปให้สุกได้เลยนะครับพอไข่ชะอมของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำขึ้นไปพักไว้ในถาดครับ ก่อนที่เราจะทอดกระทะต่อไปนะครับเราจะใช้แปรงครับกวาดเศษที่มันอยู่ในหลุมออกให้หมดก่อนครับเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไข่เซตต่อไปของเรามันจะไม่สวยได้นะครับเสร็จแล้วเราจะหยอดน้ำมันตามลงไปนะครับ สำหรับกระทะต่อไปครับเราจะทำเป็นไข่เห็ดเข็มทองนะครับพอเสียบไม้เสร็จก็หยอดเห็ดเข็มทองลงไปครับ เดี๋ยวพอไข่เริ่มสุกแล้วนะครับเราก็จะกรีดครับ พอกรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะพลิกกลับด้านนะครับค่อยๆนะครับต้องให้แน่ใจด้วยนะครับว่าไข่สุกแล้วนะครับ และเราก็จะทอดไข่ให้สุกได้เลยนะครับ พอไข่กับเห็ดเข็มทองของเราสุกแล้วนะครับเราก็จะนำขึ้นไปพักไว้บนตะแกรงไว้ก่อนครับนำมาพักไว้บนตะแกรงอย่างนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับว่าก่อนที่เราจะทอดไข่ครั้งต่อไปนะครับเราต้องกวาดเอาเศษที่อยู่ในเตาออกให้หมดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่เราทอดไข่ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชะอมไข่เสียบไม้กับเห็ดเข็มทองเสียบไม้พร้อมด้วยน้ำพริกกะปิของเราครับ
กลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปชิมกันนะคะ เดี๋ยวขอมาดูต้นทุนก่อนดีกว่าค่ะ
เฉพาะชะอมไข่เสียบไม้กับเห็ดเข็มทองเสียบไม้นะครับต้นทุนจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบแปดสตางค์ครับทำออกมาแล้วได้ทั้งหมด สามสิบสาม ไม้นะครับก็จะตกอยู่ที่ไม้ละ สี่บาทสิบหกสตางค์ครับ
โอ้ แล้วเห็นเขาว่าทำขายกันเนี่ยไม้ละยี่สิบบาทนะคะ
ใช่ครับ
สามไม้ห้าสิบคือแบบหุยกำไรเยอะมากเลยเนาะ
อันนี้ไม่ได้รวมน้ำพริกกะปินะครับเพราะว่าปกติแล้วน้ำพริกกะปิเขาจะขายแยกอยู่แล้วนะครับ
ใช่ก็คือเอาตักใส่กล่องแล้วแต่ว่าจะขายกล่องห้าบาทหรือสิบบาทก็ได้นะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะเอาไปขายเท่าไหร่กันนะก็ขายได้ตามชอบเลยค่ะซึ่งจริงๆจะบอกว่าเจ้าของร้านที่เขาทำตรงนี้ขายอยู่นะเขาบอกว่าขายได้วันหนึ่งเนี่ยห้าร้อยไม้เลยนะคะโอ้โหลองเอาไปคูณดูสิว่าได้กำไรขนาดไหนนะแล้วนอกจากจะมีชะอมนะคะกับตัวเห็ดเข็มทองแล้วนะเราก็อาจจะสามารถใช้ผักอื่นๆมาได้อีกนะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นแบบดอกขจรก็ได้ดอกสโหน่ก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเอาไป create ใช้ผักอะไรนะคะทนความหอมไม่ไหวแล้วล่ะค่ะเชฟเรามาชิมกันดีกว่านะคะแหมเชฟนี่เร็วมาก
ไม่รอไม่รอไม่รอ
ไม่รอตากล้องเลยเดี๋ยวนี้นะคะ
เริ่มจากนี่ก่อนนะครับเห็ดเข็มทองเสียบไม้ครับพริกกะปิ มาหม่ำพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อื้อหือื
อ มอันนี้ตากล้องก็แอบกินอยู่หลังกล้องเหมือนกันนะ <laughs> คือจะบอกว่ามันแบบยุ่นๆเนาะตัวเห็ดเข็มทองมันจะเด้งๆนะคะแล้วก็พอกินกับไข่ที่แบบมันก็เด้งๆนุ่มๆเหมือนกันอ่ะเอ้ยมันเข้ากันมากเลยนะ
อือหือ แล้วตัวน้ำพริกกะปิที่เราทำนะรสชาตินัวมากเลยครับแล้วก็แบบเปรี้ยวหวานกำลังดีนะ
พอกินรวมกันแล้วมันรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะคะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตัวกะปิที่เชฟแว่นใช้เนี่ยจะไม่เค็มมากนะคะ
อือฮึ ใช่ครับ
จะเป็นแบบกะปิใต้แท้ๆที่มันจะออกเป็นสีแบบเหมือนออกเป็นชมพูนิดๆนะคะ
ใช่ชะพูอ่อนๆหน่อยๆอือฮึ
อาจจะไม่ใช่เป็นสีดำๆนะเวลาไปหาซื้อต้องอย่าซื้อแบบที่มันสีดำๆนะคะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะเชฟทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมอีกอันนึงก่อนเออ
นี่ชะอมไข่เพราะไม้นี้ทำสองอย่าง
โอเคเดี๋ยวตากล้องก็จะหยิบชิมหลังกล้องนะคะมาหม่ำพร้อมกันค่ะ
อันนี้ชะอมนะครับ
อืม
อื้อหื อ
หอมมาก
ชะอมตีขึ้นจมูก
โอ
แล้วชะอมแบ้บเน้นๆไม่เหมือนที่ซื้อกินอะแบบ
ใช่ แล้วด้วยความที่เชฟแว่นสอนให้รูดชะอมแบบเนี้ย มันจะไม่มีก้านๆมาแข็งๆอยู่ในคอเนาะ
ใช่ที่เราสอนนะคือเขาจะหั่นเอาตรงยอดมานะเสร็จแล้วเราจะมารูดตรงที่มันติดก้านๆหน่อยๆแข็งๆอ่ะอันไหนเริ่มแข็งๆนิดนึงอ่ะเราออกนะ
อืม มันเป็นความใส่ใจเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันจะทำให้ลูกค้าที่กินเนี่ยติดใจในรสชาติของเรา อันนี้ถือเป็นเคล็ดลับเลยนะคะ ที่ทำให้แตกต่างจากร้านอื่นนะ ร้านอื่นนะคือเขาจะเอากรรไกรมาตัดตัดแบบกิ่งแข็งอะไรก็คือใส่รวมมาหมดเลยเนาะ
ใส่ไปเลย
มันก็จะแบบว่าไม่ค่อยอร่อยระคายคอนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะเชฟแว่นหยุดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปแอบกินหลังกล้องกันนะคะ เดี๋ยวเรามาบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่า
สำหรับใครที่อยากได้รูปสวยๆ เอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์ตามแอปขายอาหารต่างๆเนี่ยเราอนุญาตให้ใช้รูปได้ฟรีเลย ไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพนะคะ
ขอแค่อย่างเดียวแค่คอมเมนต์มาไว้ใต้รูปว่าขอนำรูปไปใช้แค่นั้นก็พอแล้วครับ
ซึ่งรูปสวยๆ เนี่ยเราโพสต์ไว้ให้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะ ตามไปดาวน์โหลดรูปกันได้เลยค่ะ ส่วนใครอยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยนะคะ อย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งเตาถ่าน คอร์สหมูปิ้งสามนุ่มบวกด้วยน้ำจิ้มสิบอย่าง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล คอร์สหมูทอดตลาดนัด คอร์สน้ำเยลลี่ และอิตาเลียนโซดา และล่าสุดที่ขายดีมากๆนะคะ นั่นก็คือคอร์สชาชง สิบ ชนิดค่ะ นักเรียนเอาไปทำขายแล้วกลับมาบอกกันทุกคนเลยว่าเข้มข้นจนลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อกันวันหนึ่งเนี่ยหลายร้อยขวดเลยนะคะ ใครสนใจคอร์สไหนก็ทักหาแอดมินไปได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ